สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ วันนี้เวลา 15:09 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้นางจารีตองคสุวรรณนายกสมาคม YWCA กรุงเทพพร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการสมาคมและคณะภริยาทูตานุทูตประจำประเทศไทยที่ร่วมจัดงาน Bangkok YWCA International Bazaar 2010 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนทุนการกุศลสมเด็จพระเทพสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและคณะผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2554 นายวีรพันธ์ ทีปสุวรรณนำคณะกรรมการและผู้บริหารบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนโครงการโรงเรียนสีเขียวภายใต้ความร่วมมือกับสำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเป็นพื้นที่เป้าหมายในการสร้างอาคารสีเขียวเป็นปีที่ 2เภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำแอนดรูว์เชฟเฟิร์ดกรรมการผู้จัดการบริษัทคอลเกตปาล์มโอลิฟจำกัดพร้อมด้วยคณะกรรมการโครงการ Protex สร้างอ่างล้างมือเพื่อสุขภาพที่ดีของโรงเรียนน้องที่ขาดแคลนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและผลิตภัณฑ์ Protex สบู่ลดการสะสมของแบคทีเรียเพื่อใช้ในโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการจัดสร้างอ่างล้างมือสำหรับโรงเรียนที่ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดารคุณหญิงสมศรีกันทมาลา นายกสมาคมคลังปัญญาอาวุโสแห่งประเทศไทย คณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล BP Memorial Golf Tournament 2011 ชิงถ้วยพระราชทาน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันดังกล่าว เพื่อมอบให้สมาคมคลังปัญญาอาวุโสแห่งประเทศไทย เพื่อใช้ในการดำเนินงาน หม่อมหลวงประทินทิพย์นาครทัพผู้จัดการโรงเรียนราชินีนำคณะครูโรงเรียนราชินีเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2554 นางสาวปราศัยประวัติรุ่งเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจหรือ SBAC สะพานใหม่เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร นำคณะผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่ และมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษา
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่พุทธเจ้าและคณะ
นายวีรพลยิ่งเจริญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์
ได้เข้าเฝ้าพระราชทาน ทูลเกล้า ข้าพระพุทธเจ้า
นำคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่งพปรสามพรานมินิฮาฟมาราธอน
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่พุทธเจ้าและคณะ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ได้เข้าเฝ้าพระราชทาน ทูลเกล้าทูลกระหม่อม
นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำคณะผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2554 นางเยาวลักษณ์กุลเนตรพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนการจัดสร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตามพระราชอัธยาศัยโดยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจะนำเงินดังกล่าวไปสร้างอาคารเรียนเยาวลักษณ์กุลเนตรโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในถิ่นทุรกันดาร นายนิกแวนเอ็กเซลกรรมการผู้จัดการบริษัทดูเมกจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายนมผงสำหรับเด็กเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายรุ่งโรจน์เจริญธัญรักษ์ประธานชมรมผู้เลี้ยงสุนัขจังหวัดขอนแก่นนำสมาชิกสโมสรไลออนขอนแก่นคณะผู้บริหารบริษัททะรวงข้าวเน็ตเวิร์กไลฟ์สมาชิกชมรมผู้เลี้ยงสุนัขจังหวัดขอนแก่นสมาชิกชมรมครูผู้สอนและผู้ฝึกสอนกีฬาลีลาศสมาชิกมูลนิธิพุทธยานและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดงานประกวดสุนัขนานาพันธุ์สุนัขอารักขาการประกวดลีลาศผู้อาวุโสและผู้สูงอายุและการแข่งขันกอล์ฟชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์สมพลพงไทยอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานำคณะกรรมการจัดงานประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกผู้แทนโรงเรียนที่ชนะเลิศการประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 31 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดงานและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายทวีจิตจันทรสาขา นายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2553 ถึง 2555 นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและนำผู้ได้รับพระราชทานรางวัลผลงานสถาปัตยกรรมดีเด่นประจำปี
เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ นางสมใจโบสถ์ชินประชา 98ถนนกระบี่ตลาด
2553 และรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นประเภทอาคารบุคคลองค์กรและชุมชนพื้นถิ่นประจำปี
เหนืออำเภอเมืองสวัสดี
2552 ถึง 2553 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัล พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเปิดงาน Light Up Christmas Tree 2011 at Central World วันนี้เวลา 18:06 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันทรงเปิดงาน Light Up Christmas Tree 2011 at Central World ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีสำหรับในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2554 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2555 ภายใต้แนวคิดท่องเที่ยวความสุขจากทั่วโลกเพื่อต้อนรับช่วงเวลาแห่งความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในการนี้ประธานพระวโรกาสให้รองประธานกรรมการบริษัทในกลุ่มเซ็นทรัลเฝ้าถวายเงินสมทบกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเพื่อผู้ประสบภัยพิบัติ โอกาสนี้ทรงสอยดาวดวงแรกจากต้นคริสต์มาส Wishing Tree เพื่อประทานเป็นของขวัญแก่เด็กผู้โชคดีซึ่งเป็นเด็กกำพร้าและภูมิคุ้มกันบกพร่องจากบ้านเมอร์ซี่เซ็นเตอร์ภายในงานมีกิจกรรมสร้างความสุขสนุกสนานมากมายเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับลูกค้าและประชาชนได้มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศของเทศกาลคริสต์มาสอันสวยงามและยิ่งใหญ่โดยมีต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือสูงกว่า 30 เมตรประดับด้วยไฟหลากสีโดยต้นคริสต์มาสนี้เป็นต้นไม้ประหยัดพลังงานใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งอยู่บนอาคารของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคและอาสาสมัครเพื่อนพึ่งพา วันนี้เวลา 13:42 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประทานเข็มที่ระลึกให้กับผู้บริจาคกรรมการศูนย์รับบริจาคและกระจายความช่วยเหลือเพื่อนพึ่งพาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอาสาสมัครเพื่อนพึ่งพาที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้านการยางชีพทั้งทางรถทางเรือรวมทั้งทางเฮลิคอปเตอร์ประกอบด้วยอาสาสมัครที่ประกอบอาหารที่ครัวศาลาพระเกี้ยวและครัวสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทยอาสาสมัครประจำชุมทางรถอาหารเพื่อนพึ่งพามหาท่านประจำโทเวดอนเมืองและชุมทางบรมราชชนนีและสถานีย่อยต่างๆอาสาสมัครหน่วยแพทย์พยาบาลอาสาสมัครประจำศูนย์พักพิงและสนับสนุนกิจกรรมศูนย์พักพิงสำหรับการจัดตั้งศูนย์พักพิงกระจายความช่วยเหลือและรับบริจาคเพื่อนพึ่งพาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมจนถึง 30 พฤศจิกายน 2554 รวม 37 วันมีภารกิจในการกระจายความช่วยเหลือด้านต่างๆแก่ผู้ประสบอุทกภัยและเป็นที่พักพิงชั่วคราว นอกจากนี้ยังมีการรับเลี้ยงสัตว์ของผู้ประสบอุทกภัยรวมทั้งประกอบอาหารพร้อมรับประทานวันละ 50,000 ชุดและการกระจายอาหารไปตามที่ต่างๆ 10 แห่งตลอดจนบรรจุถุงยังชีพวันละ 3,000 ถุงและจัดทำสุขาเคลื่อนที่วันละ 2,000 ชุด